สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูศิริรัตน์สลักลายนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะในเรื่องแสงและการมองเห็น คุณครูก็จะมีนะคะสองหัวข้อหลักนะคะที่จะให้นักเรียนเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือการมองเห็น มาดูการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตบนโลกเวลากลางวันนะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์และมนุษย์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ในการช่วยในการ แหล่งเคลื่อนที่นะคะ แสงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ทุกทิศทางเป็นแนวตรงนะคะ เมื่อเราเจาะรูบนกระดาษแข็งทึบแสงนะคะ และวางกระดาษแข็งนะคะ ในรูบนกระดาษแข็งอยู่ในแนวตรงเดียวกันกับแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แสงจะเคลื่อนที่นะคะ จากแหล่งกำเนิดแสงไปตกกระทบบนฉากรับแสงได้นะคะ แต่ถ้ารูบนกระดาษแข็งเลื่อนจากแนวตรงนั้นนะคะ แสงจากแหล่งกำเนิดแสงจะไม่สามารถเคลื่อนที่มายังฉากรับแสงได้นะคะ แหล่งกำเนิดแสงนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ มีดังนี้นะคะ แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ อย่างเช่นดวงอาทิตย์ ดาว ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า แสงจากสัตว์บางชนิดที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ เช่นหิ่งห้อย แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ อย่างเช่นหลอดไฟฟ้า ไฟฉาย เทียนไข ทีนี้เรามาดูนะคะอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ การมองเห็นวัตถุต่างๆนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานนะคะ ของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานะคะ พืชใช้แสงนะคะช่วยในการสร้างอาหารเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ และเจริญเติบโต มนุษย์และสัตว์ใช้แสงในการมองเห็นและทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ หากวันใดที่ไม่มีแสงนะคะ มนุษย์เราก็จะไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นั่นเอง เราสามารถมองเห็นผีเสื้อนะคะ มองเห็นดอกไม้และต้นไม้ต่างๆนะคะ เนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์กระทบผีเสื้อ ดอกไม้และต้นไม้แล้วสะท้อนมาเข้าสู่ตาของเรานั่นเองนะคะ การมองเห็นวัตถุต่างๆนะคะที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากวัตถุนั้นๆนะคะก็จะเข้าสู่ตาโดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ ต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบวัตถุนั้นๆแล้วสะท้อนเข้าตานั่นเองนะคะ อย่างเช่นเมื่อเราอ่านหนังสือนะคะ เราจะอ่านได้ก็ต่อเมื่อมีปริมาณแสงที่เพียงพอจากแหล่งกำเนิดแสง แล้วกระทบกับตัวหนังสือแล้วสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของ แสงช่วยให้เรามองเห็นนะคะ เมื่อมีแสงเข้าสู่ในตานะคะทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้มากมายหลายๆอย่างเลยนะคะ เมื่อไม่มีแสงนะคะเข้ามาสู่ในตานะคะ เราก็จะไม่สามารถมองเห็นได้ ทีนี้เรามาดูนะคะในตาเป็นอวัยวะสำคัญนะคะที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ในตาก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญของในตานะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ส่วนประกอบแรกนะคะก็จะเป็นกระจกของตานั่นเองนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ที่ผิวหน้าและหุ้มลูกในตาเอาไว้นะคะ เป็นตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะม่านตาเป็นเนื้อเยื่อนะคะ เป็นส่วนที่มีสีของในตา ควบคุมปริมาณแสงที่จะผ่านเข้าสู่เลนตาของเรานะคะ รูม่านตาเป็นช่อง กลางม่านตาเป็นส่วนที่มีสีเข้มกลางในตานะคะ รับแสงผ่านเข้าสู่เลนตาของเรานะคะ เลนตา เป็นเลนนูนนะคะทำหน้าที่รับแสงจากวัตถุนะคะ มีความยืดหยุ่นเพื่อให้สามารถมองเห็น วัตถุที่ระยะต่างๆได้ชัดเจนตลอดเวลานะคะ จอตานะคะ จอตาหรือเรตินานะคะ เป็นเนื้อเยื่อสีดำชั้นในสุดเลยนะคะ ประกอบด้วย ใยประสาทที่ไวต่อแสงเป็นจำนวนมากมายเลยนะคะ เซลล์ประสาทเหล่านี้นะคะ ก็จะรวม กันเป็นประสาทตา ซึ่งจะทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณแสงนะคะ เป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าสู่สมองนะคะ แล้วสมองแปลความหมายเป็นภาพที่เห็นได้ชัด แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ สามารถทำร้ายในตาเราได้เช่นเดียวกับทำร้ายผิวหนังของเรานะคะ และยังเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ให้เกิดโรคต้อกระจกนะคะ โรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ เมื่อต้องเผชิญกับแสงจากดวงอาทิตย์หรืออยู่กลางแจ้งนะคะ เราควรที่จะสวมแว่นตากันแดดนะคะ เมื่อเรามองเห็นแสงจากดวงอาทิตย์โดยตรงนะคะ เราควรจะมีแว่นกันแดดนะคะ เพื่อที่จะป้องกันสายตาของเรานั่นเองนะคะ นอกจากกิจกรรมกลางแจ้งแล้วนะคะ แสงจากกิจกรรมในร่มนะคะ เช่น แสงจากจอคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ถ้าเรามองหรือใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะคะ จะทำให้เกิดอาการตาล้า ตามัว ตาแห้งนะคะ ปวดศีรษะ มีปัญหาในการปรับโฟกัสสายตานะคะ เมื่อรู้สึกตาแห้งควรที่จะกระพริบตานะ หรือพักสายตาจากหน้าจอนะคะ ทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาที โดยในการมองไปไกลๆนะคะ มองไปในระยะที่ไกลๆ ระยะประมาณ ยี่สิบ ฟุตนะคะ และควรมีระยะห่างจากหน้าจอประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เพราะในตานะคะ เป็นอวัยวะที่สำคัญในการดำรงชีวิต ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะถนอมสายตานะคะ ถนอมในตาของเรานะคะ ให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ อันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างนะคะ เครื่องมือวัดความสว่างนะคะ เขาก็เรียกว่าลักมิเตอร์นะคะ ก็เป็นหน้าตาเหมือนรูปที่คุณครูขึ้นให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ